สวัสดีครับ พบกับผมสตีฟ Thitiwat Thongoon นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมา แนะนำนะครับการเล่นพิณนะครับ ลายแห่แบบที่หกนะครับผม ส่วนตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผม เล่นให้ดูก่อนนะครับ ในวันนี้นะครับจะมาแนะนำแค่ สี่วรรคเท่านั้นนะครับ ที่เราจะสามารถนำไปปรับใช้ในลายแห่ของเรานะครับ เป็น รูปแบบ ลายลำเพลิน หรือว่าเราจะไปใช้แห่อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราลอง แกะตามผมไปนะครับ แล้วก็ค่อยนำไปใช้ดูนะครับผม อ่าโอเคครับ เรามาวรรคแรกเลยนะครับวรรคแรกจะเป็น อ่าอันนี้นะครับจะเป็นโดเรมีลามีซอนเรมีโดนะครับ อ่านะครับผม ตัวนี้นะครับผมวรรคนี้โดเรมีให้เราดีดลงขึ้นลง อ่าทันไหมครับผมโดเรมีอย่างนี้ อ่าลงขึ้นลงนะครับ อ่า ทีนี้ อ่าลามีซอนเรให้ลาลาดีดขึ้นนะครับ อ่ามีดีดลง ซอนดีด ซอนดีดขึ้นนะครับ แล้วก็เรดีดลง นะครับจะเป็น อ่านะครับทีนี้เราเล่นต่อกันนะครับ โดเรมีลามีซอนเรมีโด นะนะครับ ส่วนตัวมีกับตัวโดเราก็ดีดลงทั้งสองตัวนะครับ อ่านะครับ ส่วนการใช้นิ้วนะครับ เราก็ใช้แค่ สามนิ้วนะครับอ่า ตัวโดให้ใช้นิ้วชี้กด ส่วนตัวเลให้กดลงไปทั้งสามนิ้ว อ่าแล้วก็ตัวมีก็ปล่อยออกนะครับ ส่วนตัวลาก็กดลงไปทั้งสามนิ้วนะครับ ทีนี้อ่าตัวซอนก็กดนิ้วชี้ลงไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับทีนี้เราเล่น อ่านะครับอีกครั้งหนึ่งครับ อ่านะครับผมต่อไปวรรคที่สองนะครับวรรคที่สองจะเป็น อ่าตัวนี้จะเป็นโดมีเรมีโดเรมีนะครับให้เราดีดลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับผมก็คือแบ่งเป็นสามตัวก่อนก็ได้นะครับเป็นแค่โดมิเรก่อน อ่าเป็นโดมิเรแค่นี้นะครับ อ่าทีนี้เราก็เพิ่มมีโดเรมีเข้าไปนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ลองดูผมเล่นต่อกันนะครับจะเป็น อ่าจะเป็นโดมีเรมีโดเรมีนะครับ อ่านะครับต่อไปนะครับ อ่า ยังอยู่ในวรรคที่สองอยู่นะครับทีนี้จะเป็นในช่องที่ สามกับช่องที่สี่นะครับในวรรคที่สองนะครับก็คือจะเป็นโน้ต อ่าจะเป็น ฟามีลาฟาลามีนะครับ อ่าตัวนี้นะครับให้เราใช้นิ้วชี้ กับนิ้วนางนะครับ แล้วก็ อ่านะครับจังหวะก็จะเป็นฟามีลาฟาลามีอ่าตรงฟาให้เราดีดลงมีดีดขึ้นแล้วก็ลาดีดลงนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับวรรคที่สองต่อเนื่องกันแบบช้าๆนะครับผม อ่านะครับอ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับช้าๆ อ่านะครับ เราจะอาจจะใช้การดีด อ่าให้มันโดนทั้งสองเส้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะอันนี้เราก็นับว่ามันเป็นเสียงโด แต่ว่ามันมีเสียงประสานเข้ามานะครับเราก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับผม อ่ามันก็จะทำให้เกิดอ่ามีความไพเราะมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่าทีนี้เราลองเล่น อืมนะครับมันก็จะประประมาณนี้เลยครับ อ่านะครับอันนี้ในวรรคที่สองทีนี้ผมจะเล่นวรรคที่หนึ่งถึงวรรคที่สองให้ดูนะครับผมช้าๆเลย อ่านะครับผมต่อไปวรรคที่สามนะครับวรรคที่สามก็จะเป็นแบบนี้ อ่าจะเป็นลาทีเรมีฟามีลาฟาลามี อ่าในตรงนี้นะครับลาแล้วก็ดีดลง ทีเรมีเห็นผมใส่วงเล็บไว้นะครับคือเราจะเล่นควบก็ได้หรือไม่ควบก็ได้นะครับจะเป็น จะเป็นลาตรีมีหรือว่าลาทีเรมีแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่านะครับจะเป็นลาทีเรมีฟามีลาฟาลามีนะครับก็จะเหมือนกันนะครับผม ก็จะคล้ายๆกันเราเล่น อ่าเราฟังเสียงที่เล่นนะครับว่าให้มันเหมือนกันกับผมหรือว่าเหมือนในรูปแบบที่เราชอบก็ได้นะครับจะเป็น อ่านะครับผมทีนี้วรรคที่สี่ก็เหมือนกันกับวรรคที่สามนะครับจะเป็น นะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูตั้งแต่วรรคที่หนึ่งถึงวรรคที่สี่นะครับผม อ่านะครับผม เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งช้าๆนะครับผม ก็อ่าเล่นไปพร้อมกันนะครับผม สามไป อ่านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในลายแห่แบบที่หกนะครับผมวรรคที่หนึ่งถึงวรรคที่สี่นะครับผม อ่านะครับถ้าดูคลิปนี้แล้วอ่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ บอกผมด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมอ่าหรือคนไหนนะครับที่สนใจเรียนพิณออนไลน์กับผมนะครับแบบตัวต่อตัวเลยนะครับผม ผมก็จะอ่าดูให้นะครับว่าเราควรจะฝึกตัวไหนนะครับว่าเราติดตรงไหนนะครับ ก็จะ ค่อยๆหาวิธี มาแนะนำนะครับผมซึ่งแต่ละคนนะครับที่ผมสอนนะครับก็จะ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนไปนะครับบางคนก็อาจจะติดคนละปัญหากันก็ใช้วิธีการพูดการอธิบายการ ให้คนคนนั้นเข้าใจก็จะคนละรูปแบบนะครับผม ถ้าคนไหนสนใจที่อยากจะเรียนกับผมนะครับแบบตัวต่อตัวนะครับก็สามารถ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สาม เก้า เก้า นะครับผมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ